ระดับน้ำแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ใกล้ถึงระดับวิกฤต ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมยังคงสั่งการให้เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง หากประชาชนต้องการความช่วยเหลือให้โทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีติดตามสถานการณ์แม่น้ำโขง หลังน้ำโขงหนุนสูงคาดการอีก สี่ วันข้างหน้ามวลน้ำจะเดินทางมาถึงจังหวัดอุบลราชธานี แม่ทัพภาคที่สองลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์และช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย โดยระดมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของหน่วย จัดตั้งกองอำนวยการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มความสามารถ